Lance หรือว่าหอกนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าหอกโล่ก็ได้ครับผม อาวุธชิ้นนี้ข้างหนึ่งจะเป็นหอกและข้างหนึ่งจะเป็นโล่นะครับ ฟีเจอร์หลักๆของหอกเลยเนี่ยก็คือความสามารถในการป้องกันนั่นเองนะครับ เป็นอาวุธชนิดเดียวในเกมเลยที่มีความสามารถในการ parry การโจมตีของ monster ได้นะครับ รวมไปถึงการป้องกันของหอกเนี่ยน่าจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดในเกมเลย เพราะเขามีความสามารถในการใช้ power guard นั่นเองนะครับ power guard เนี่ยเปรียบเสมือนการตั้งการ์ดที่แข็งแรงขึ้นนะครับ ยกโล่ขึ้นมาและนั่งลงกับพื้นนะครับ สามารถป้องกันการโจมตีหลาย ๆ อย่างของ monster ได้หมดเลยนะครับ ในภาคนี้ mechanic ใหม่ที่เขาใส่ให้กับหอกก็คือ Triple Poke นั่นเองนะครับ เป็นท่าการโจมตีใหม่ที่ใช้ตอนจบ combo จิ้มของเขานะครับ ปกติในภาคอื่น ๆ เนี่ยหอกจะจิ้มได้แค่ สาม ครั้งนะครับ แต่ว่าในภาคนี้มีการใส่การจิ้ม สาม ครั้งแบบรัวๆ ให้หอกเป็น combo ที่ สี่ นะครับ สามารถใช้ได้ตอนจบหรือว่าใช้ได้หลังจาก power guard ด้วยนะครับ